สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมครูดิวกับช่อง DC Thai Music นะครับ สืบเนื่องจาก EP ที่แล้วที่เราฝึกการจับการเป่านะครับผม วันนี้ครูดิวจะพาพวกเรามาฝึกการไล่นิ้วไล่เสียงกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องรู้จักก่อนว่า นิ้วไหนเป็นเสียงอะไร นิ้วไหนเป็นเสียงอะไรนะครับผมเริ่มตั้งแต่ แรกเลยครับ การปิดทั้งหมดเลยทุกนิ้วแบบนี้นะครับ แต่เราเป่าด้วยลมเบาๆเสียงที่ได้นะคือเสียงโดนะครับ ตัวอย่างครับผม ต่อไปเปิดนิ้วก้อยมือล่างขึ้นครับ นิ้วก้อยมือล่างขึ้นนะครับ แล้วเราก็เป่านะครับ เสียงที่ได้คือเสียงเรครับผม ใช้ลมเบาเหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องเพิ่มลม จากนั้นเปิดนิ้วนางมือล่างตามมาเลยครับผม เสียงที่ได้ก็คือเสียงมีครับผม จากนั้นเราก็เปิดนิ้วนางมือล่างขึ้นครับ แล้วก็เป่า เสียงที่ได้ก็คือเสียงฟานั่นเอง จากนั้นเราก็เปิดนิ้วชี้มือล่างขึ้นครับ แล้วก็เป่าเหมือนเดิม เสียงที่ได้คือเสียงซอนครับผม ทีนี้จะสังเกตนะครับ ถึงครูดิวจะเปิดนิ้วครบทั้ง4นิ้วแล้ว แต่ว่านิ้วโป้งครูดิวเนี่ยยังคงจะอยู่ที่เราคุยเหมือนเดิม ไม่ขยับย้ายไปที่ไหน นั่นเหตุผลก็เพราะว่าเวลาเราเป่าจริงนะครับ เวลาเราขยับนิ้วปิดเปิดนะครับผม มันจะช่วยให้ตำแหน่งนิ้วเราเนี่ยครับ เวลาปิดรูเนี่ยแม่นยำขึ้น ต่างจากที่ว่าเราเนี่ยเอามือออกไปเลยนะครับ นิ้วออกไปปุ๊บ พอเรามาปิดใหม่เนี่ยมันมีโอกาสที่ว่าเราปิดปุ๊บแล้วจะปิดไม่ครบรูหรือว่าปิดผิดรูอย่างเงี้ยนะครับผม ก็อันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็ฝากกันไว้ มาต่อกันเลยนะครับ เมื่อกี้เราเปิด หมดแล้วนะครับ ชี้กลางนางก้อยเป็นเสียงซอน ต่อไปนะครับ เราก็จะเปิด นิ้วนางมือบนขึ้นนะครับ แล้วก็เป่า เสียงที่ได้คือเสียงลาครับผม จากนั้นเราก็เปิดนิ้วกลางมือบนตามมาเลยแล้วก็เป่า เสียงที่ได้คือเสียงทีครับ จากนั้นเราก็เปิดนิ้วโป้ง มือบนขึ้นนะครับแต่ทีนี้ จะสังเกตได้ว่าครับตอนนี้นิ้วที่เราประคองเราขลุ่ยอยู่เนี่ยมันเหลือน้อยแล้วนะครับทำให้ความมั่นคงในการจับขลุ่ยเนี่ยลดน้อยลงตามไปขลุ่ยเริ่มมีอาการโยกคลอนนะครับผม เราจะใช้อาจจะใช้นิ้วก้อยนะครับนิ้วก้อยมือล่างที่เราเปิดอยู่นะครับประคองข้างเราขลุ่ยเนี่ยช่วยไว้ก็ได้ครับเพื่อให้ขลุ่ยมันนิ่งขึ้นนะครับ ต่อนะครับ เปิดนิ้วโป้ง มือบนขึ้นครับให้ได้เสียงโดสูง จากโดสูงปุ๊บต่อไปก็ไปเสียงเรสูงเรสูงทีนี้เวลาเราเป่าเสียงเรสูงเนี่ยเราใช้วิธีการปิดเหมือนเสียงเรเลยก็คือปิด ปิด นิ้วมือล่างเนี่ยครับ3นิ้วเหลือแค่นิ้วก้อยนิ้วเดียวเปิดเอาไว้เหมือนกับเสียงเรที่เบื้องข้างต้นที่ว่าเราเป่าเมื่อสักครู่นะครับเพียงแต่ว่าเราเพิ่มลมให้มัน แรงขึ้นนั่นเองจากเดิมที่เราเป่าเปิดนิ้วก้อยนิ้วเดียวแล้วเป่าเสียงเรด้วยลมเบาๆ แต่พอเป็นเสียงเรสูงนะครับเราก็จะเพิ่มลมเข้าไปอีกนะครับให้แรงขึ้นกว่าเก่า ครับดูตัวอย่างนะครับเพิ่มลมให้แรงขึ้น เห็นไหมครับเสียงก็จะได้เป็นเสียงเรสูงนะครับ ทีนี้ต่อไปเสียงเรสูงต่อไปก็คือเป็นเสียงมีสูงก็ใช้วิธีการเปิดนิ้วเหมือนกับตอนที่เราเป่าเสียงมีนะครับก็คือเปิดนิ้วนาง มือล่างขึ้นนะครับแล้วก็ใช้ลม เพิ่มลมแบบเดียวกับเสียงเรสูงเมื่อสักครู่นี้ เห็นไหมครับผมแล้วก็เสียงฟาสูงซอนสูงก็เหมือนกันครับคือรูปแบบการปิดเปิดนิ้วเหมือนกันเลยนะครับเป็นเสียงปกติแต่ว่าเพียงแค่เรา เพิ่มลมช่วยให้เสียงมันสูงขึ้นนะครับผม ทีนี้เมื่อเรา รู้แล้วครับว่านิ้วเรา ปิดแบบไหนได้เสียงโน้ตอะไรทีนี้ มาเข้าสู่วิธีการฝึก ไล่เสียงไล่นิ้วกันแล้วครับผม วิธีการนะครับครูดิวจะเป่าทีละเสียงเสียงยาวๆเป่าไปเป่ากลับนะครับณที่นี้ครู ดิวจะเป่าตั้งแต่เสียงโด จนไปถึงเสียง มีสูงและครูดิวก็จะเป่าย้อนกลับมาดูตัวอย่างนะครับ แบบนี้นะครับผมก็ต้องบอกว่า ไม่ยากแต่ว่าก็ ไม่ง่ายนะครับผมก็ต้องฝึกเอาแล้วก็ข้อสำคัญนะครับในการใช้ลมนะครับในการไล่ลมเนี่ย เมื่อเราเป่าเสียงธรรมดานะครับเราใช้ลมปกติจนถึงเสียงโดสูงนะครับแต่พอเวลาเสียงเรสูงกับมีสูงขึ้นไปนะครับผมเราต้องเพิ่มลมขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็เวลาเราเป่ากลับมาครับผมมีสูงเรสูงกลับมาพอถึงโดสูงปุ๊บให้เราลดกำลังลมที่เราเป่าลงมานะครับอย่าลืมลดนะครับต้องลดนะครับเพราะไม่งั้นเสียงที่ออกมามันจะกลายเป็นเสียงที่ไม่มีที่มันแตกที่มัน ไม่ไพเราะนุ่มนวลนะครับดูอีกครั้งนะครับ แล้วถ้าเกิดเราคล่องปุ๊บเราเริ่มปิดฝึกได้คล่องนิ้วเริ่มคล่องเริ่มปิดรูได้สนิทเริ่มควบคุมลมได้แม่นยำเราก็ฝึกให้มัน เร็วขึ้นนะครับผมแต่ก็ไม่ต้องเร็วมากค่อยๆฝึกไปนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมให้อีกนิดหนึ่งนะครับเวลาเราเป่าทีละเสียงนะครับครูดิวแนะนำว่าให้ใช้1เสียงต่อ1ลมนะครับ1เสียงต่อ1ลมก็คือพอเป่าไป1ตัวโน้ตปุ๊บ ก็หยุดลม พอเป่านิ้วเป่าเสียงใหม่นะครับ เราก็ค่อยเป่าใหม่อีกครั้งนะครับ ไม่แนะนำให้เป่าลมเดียวยาวๆแล้วก็เปิดนิ้วเอานะครับเพราะบางทีมันทำให้เสียงมันขาดตอนในบางช่วงที่ลมเราตกนะครับแนะนำว่าให้เป่า1ลมต่อ1เสียงนะครับก็เอาไปฝึกกัน หวังว่า จะมีความสุขกับการ ฝึกไล่ลมไล่เสียงนะครับผมก็ วันนี้คุณดิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ฝาก ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง DC Thai Music ของครูดิวด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวครับสวัสดีครับบ๊ายบาย